แฟนๆ Coreball Cafe ครับเมื่อคืนนี้ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย นัดแรกที่ออกมา สอง คู่นะครับ อาร์เซนอลครับเอาชนะมาดริดไป สาม ประตูต่อศูนย์นะฮะ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกแพ้อินเตอร์มิลานครับ หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่อาร์เซนอลนี่โอ้โห สาม ประตูนี่ต้องบอกว่าเป็นประตูที่มีคุณภาพสูงทั้ง สาม ลูกเลยครับ โดยเฉพาะ สอง ประตูแรกนี่ตีนเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าเดแคลน ไรซ์จะยิงฟรีคิกระดับโลก สอง ลูกในนัดเดียวกันได้นะนาทีที่ ห้าสิบแปด และ เจ็ดสิบ โอ้โหมิเกลมาริโนก็ยิงเฉียบขาดนะฮะเป็น สาม ประตูคุณภาพจริงๆนะฮะนี่เป็นฟรีคิกโลกตะลึงเลยนะครับก็นัดที่สองเดี๋ยวไปเล่นที่มาดริดในวันพุธหน้าโอกาสเข้ารอบของอาร์เซนอลสูงมากๆนะฮะส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับเจอลูกโต้กลับของงูใหญ่อินเตอร์มิลานเล่นงานนะฮะทั้งที่ตัวเองก็มีโอกาสมากกว่าเฉียวไปเฉียวมาฮะเจอเลาตาโรมาร์ติเนสยิงเข้าไปนาทีที่ สามสิบแปด ครึ่งหลังมาตีเสมอได้นะครับจากตัวสำรองอย่างโทมัสมุลเลอร์นาทีที่ แปดสิบห้า แต่ว่าก็เจอโต้กลับอีกฮะเฟรตเตซี่ยิงเข้าไปนาทีที่ แปดสิบแปด ถอดเสื้อโดนใบเหลืองไป อัปเดตนะครับตอนนี้โอกาสเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะเปแอสเชกับบาร์เซโลนาเป็นเต็งหนึ่งคู่กันนะครับสี่จ่ายสิบเอ็ดอาร์เซนอลก็ไม่ห่างนะฮะหนึ่งจ่ายสามถือว่าใกล้เคียงกันมากเป็นเต็งสามละอินเตอร์มิลานขยับขึ้นมาเป็นเต็งสี่นะฮะหนึ่งจ่ายห้าครึ่งบาเยิร์นมิวนิกไปที่ สิบเอ็ด หนึ่งนะครับมาดริดยี่สิบ หนึ่งวิลล่ายี่สิบห้า หนึ่งนะฮะและดอร์ทมุนด์สามสิบสาม หนึ่งคืนนี้ลุ้นกันต่ออีกสองคู่นะฮะที่ปาร์คเดแพงครับกรุงปารีสเปแอสเชเจอกับแอสตันวิลล่าก็ไม้กั้น หนึ่งจุดสองห้า เลยเปแอสเชนี่เป็นแชมป์ลีกเอิงมาแล้วนะฮะทั้งนั้นที่เหลืออีกหกเกมเท่านั้นตอนนี้บอลฝรั่งเศสมี สิบแปด ทีมนะเล่น สามสิบสี่ นัดเล่น ยี่สิบแปด นัดก็ได้แชมป์นะฮะจากการชนะองเช่นัดล่าสุด หนึ่งศูนย์ ทั้งที่ drop ผู้เล่นตัวหลักๆหลายคนเลยนะฮะตอนนี้เล่นไป ยี่สิบแปด เกมชนะ ยี่สิบสาม เสมอ ห้า นะฮะมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ไร้พ่ายเลยครับผ่านลิเวอร์พูลมานะฮะแพ้ ศูนย์หนึ่ง ที่ปาร์คเดแพงแล้วก็ไปชนะ หนึ่งศูนย์ ที่แอนฟิลด์นะฮะก่อนจะต่อเวลายิงจุดโทษเข้ารอบมาแต่วันนี้มาคินยอสตันทีมเซนเตอร์ตัวเก่งนี้ติดโทษแบนนะฮะแนวรุกก็จะเป็นบาโกล่าอุสมันเดมเบเล่ควารัตเคเลียฟาเบียนลูอิสวิทินยาชูอัลเนเวสสามคนนี้จะเป็นกองกลางวิลล่าอยู่ที่ เจ็ด พวกเขาชนะมา เจ็ด นัดรวดในทุกถ้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเปแอสเชประมาทไม่ได้นะครับล่าสุดก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสองประตูต่อหนึ่งรอบที่แล้วก็ผ่านคลับบรูชสบายแล้วไปยิง สามหนึ่ง ที่เบลเยียมและไปยิง สามศูนย์ ที่บ้านตัวเองนะฮะวัตกินหายเจ็บแล้วแต่น่าจะใช้แรดฟอร์ดไปก่อนนะวัตกินน่าจะเป็นตัวสำรองนะฮะอาเซนซิโอมอร์แกนโรเจอร์แม็กกินยูริตีละมันครบเลยฮะวิลล่ากำลัง top form สุดขีดนะแม้ว่าจะเป็นรองแต่คงแพ้ไม่ถึง หนึ่ง ประตูนะฮะดีไม่ดีพลิกล็อกเล็กๆเสมอได้นะฮะจากเกมโต้กลับที่น่าจะเข้าทางวิลล่านะแมวให้เจ้าบ้านเปแอสเชชนะ สองหนึ่ง พอบาร์เซโลนากับดอร์ทมุนด์นะที่สเปนตีสองเหมือนกันครับบาร์เซโลนาจากฝูงลาลิก้านำมาดริดอยู่ สี่ แต้มนะฮะล่าสุดเสมอเบติส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง พวกเขาไม่แพ้ใครมา ยี่สิบสอง นัดในทุกรายการแล้วนะฮะรอบที่แล้วก็ผ่านเบนฟิก้ามาครับชนะทั้งเหย้าและเยือนลาฟินยานี่เป็นเต็งหนึ่งบัลลงดอร์เลยนะฮะเลวันดอฟสกี้นะครับลามินยามานกาบีเปดี้เดยองยูนครบเลยครับส่วนดอร์ทมุนด์อยู่ที่แปดบุนเดสลีกานะชนะมาสองนัดติดก็คือยิงไมล์ สามหนึ่ง และบุกไปยิงไฟบวกสี่รอบที่แล้วก็เสมอลิวในบ้านตัวเอง หนึ่งหนึ่ง และไปชนะที่ฝรั่งเศส สองหนึ่ง นะฮะกีลาซี่อาเด เยมี่ยูเลียนบลันต์นะฮะอยู่ในแนวรุกบาร์ซ่าเหนือกว่าเยอะฮะได้เปรียบครบวงจรนะแมวเชื่อว่าพวกเขาจะชนะแน่และน่าจะสองประตูกำลังดีเลยฮะให้ที่สกอร์ สามหนึ่ง บาร์ซ่าจะชนะดอร์ทมุนด์ สามหนึ่ง และปารีสแซงต์แชร์กแมงคงจะชนะวิลล่าแค่ สองหนึ่ง เท่านั้นนี่คืออีกสองคู่ในคืนนี้ครับดูว่าจะออกทางเจ้าบ้านอย่างที่บอกเอาไว้หรือเปล่านะ